อีกฝ่ายเป็นของกินจะเปรียบทั้งคู่เป็นอะไรคะ
อืม อ่า
น้องพลอย
น้องพลอยอยู่ไหนจ๊ะ นี่อ่ะกล้องค่ะ
นี่
น้องพลอยมาแล้วนะจ๊ะน้องพลอยอ่ะโบกมือให้กล้องจ้า
ถ้าเปรียบเทียบอีกฝ่ายเป็นของกินจะเปรียบเป็นอะไร
เอออ่ะ
ของกันละกัน
กันตอบใช่ปะ กันต้องตอบ
กันตอบก่อน
เป็นของกิน
อาหารจีน
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็แบบปีก็ชอบกินอาหารจีนด้วยแล้วก็
อ๋อ
เลยให้แบบปีเป็นอาหารจีนแล้วกัน
เป็นมณฑลไหนดีแบบว่าในช่วงแบบแต้จิ๋ว
แต่ว่าอาหารจีนมันมีหลายอย่างนะมันแซ่บๆมันก็ม
ใช่ใช่ใช่
ี
อืม
รสชาติแบบเออมันมีหลายอย่าง
แต่ส่วนมากมันจะมันเค็มอ่ะ
เออ
มันหลายอย่างว่าอะไร
อ๋อโอเคโอเค
เออ
ใช่
ทำไมถึงแบบเปรียบเทียบแบบเมื่อกี้พูดว่าแซบแซบมันก็มี
เพราะว่าบางทีกันชอบกินหม่าล่าไง <laughs> เลยนึกถึงว่าเออมันแซ่
อ๋อ
อืม
บดีอะไรเงี้ย
แล้วเขาเป็นหม่าล่าระดับไหนดีฮะคุณภู
กันชอบกินเผ็ดๆเลยครับ
อ๋
อื
ไม่ได้
อ
ม
เผ็ดขนาดนั้น
เออ
อืม แต่อาจจะแบบว่ามัน
อ่ะ
อ่า
ออก
เผ็ดไม่รู้แต่มันอะ
ใช่ มันอืม
มันแน่
อ่าโอเค
อ่ะ
อุ้ยพี่แซวไอ้เสียงอันนี้
โอ้โห
มันได้นะ
อยากพาไปอยู่แกรมมี่เลย
โอเค ครับผม <laughs> ครับ
โบบาจริงๆอ่ะเชิญของคุณถ้าเปรียบเทียบเขาเป็นของกิน
ต้มแซ่บเขาชอบกินอะไรเผ็ดๆชอบกินแบบพวกส้มตำกินเหมือนแบบอาหารใต้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะคุณ
เออก็เลยต้องเป็นอะไรที่มันแซ่บๆหน่อยเหมาะกับเขา
อ่า
แกงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเออชอบเลย
แกงเหลืองอืมเรียกว่า
ประมาณนั้น
ก็คือต้องเครื่องแกงเครื่องแกงต้องมา
ใช่ ต้องมาต้องเผ็ดไม่เผ็ดไม่กิน
อ่า อา
อื่ ม
อันนี้คือเขาเปรียบเทียบเป็นนิสัยแสดงว่าแบบคนนี้ก็คือใช้ได้ในเรื่องความเผ็ด
yeah
อืมนะจ๊ะเวลาเรากินเราจะกินคลุกข้าวหรือว่าจะซดดีคะ
ซด
ว้าว เจอให้เขาตอบ
ภาพในหัวเป็นยังไงพูดมาเอาอีกที
เจอ อ่ะให้เขาตอบสิ
เวลา กันชอบซดไง
ไม่หมายถึงว่าเขา
อ๋อ
เวลากินของแซ่บๆเจอจะคลุกข้าวหรือว่าจะซดดียกซด
ฉันเหรอ
เธอ
ฉันต้องคลุกข้าวเพราะฉันกินเผ็ดไม่ค่อยได้
อ่าถูกไหมล่ะเอ
เอ อเพราะว่า
อหรือเจือจางความแซ่บ
ใช่มันสบายปากมันลำบากตูดอะนึกออกปะ